สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ เกษตรก้าวหน้า 5G มีโอกาสได้มาพบกับพี่น้องอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ได้ ติดต่อเอาโซลาร์เซลล์นะครับ มาลงที่ สวนป่าเงินล้านนะครับ ซึ่งเป็นสวนเกษตร ที่เคยได้ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรพืชสมุนไพร แล้วก็ เป็น เกษตรผสมผสานนะครับ เนี่ยมื้อนี้ ใส่บริการครับ โซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรอำเภอปางกูนะครับ ทีมงาน เสียสองนะครับสะอิ่งท่องเลย
ครับผมได้น้ำได้บ่
นี่เพิ่นกำลังมาติดตั้งนะครับ
มีแล้วเนาะ
เจ้าของ อิหยังก็ เพิ่นมี ฟาร์มของเพิ่นนะครับ เป็น น้องสโหน อินดี้นะ เป็น
น้องสโนฟาร์มอินดี
โอ้น้องสโหนฟาร์มอินดี้เพิ่นเจ้าของเพิ่นตัวเป็นๆเลย ยังหนุ่มแน่นนะครับเพิ่นเป็น
โต๊ะ ยังบ่ confirm
สมาชิก Young Smart Farmer นะครับ ที่
เพิ่น
ตอนนี้เฮ็ดเกษตรเชิงท่องเที่ยวนำนะครับ
เดี๋ยวจะไม่ได้
ผมก็ได้ติดต่อพอดีฮู้จักกันคนอยู่ในเขตอำเภอเดียวกันนะครับ ก็เลย มื้อนี้สิใช้บริการ
ครับไม้ ครับนั่นแหละกา ประมาณนั้น
เป็น ปั๊ม submerse นะครับ submerse
อยู่วันอังคารเนาะติ
นะ700 750นะ750วัตต์บ่
ได้
ฮะ1,100บ่สร้าง1,100นะครับ
ครับ
4แผง4แผงพี่น้อง ใส่ท่อ2 นิ้วเลยได้พี่น้องออกเนี่ย
ได้
เดี๋ยวอีกสักหน่อยสิได้เห็นแล้ว
ผม
นะ
ได้โอเคลุยต่อครับสวัสดีครับ
ทีมงาน นี่เป็นทีมงานที่บอกว่า เพิ่นติดตั้งหลายติดหลาย ๆอำเภอนะครับเพราะว่าแต่ คนที่ อยู่ในกลุ่มที่ไปขอสินเชื่อทางด้านการเกษตรธนาคารธกสหรือว่า แถวอำเภอปางกูหูจักกันดีนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เป็น นักเกษตรรุ่นใหม่คือกันนะครับ ในการเฮ็ดในเรื่องเกษตรนะเกษตรอินทรีย์เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะ มื้อนี้ใส่บริการเพิ่น สี่แผงนะครับ เพิ่นบอกว่าปั๊ม
1,100 วัตต์
1,100 วัตต์พุ่นนะ
แรงขึ้น
แรงเคิงพุ่นนะนะครับ ราคาบ่ฮอด30,000พี่น้อง
ครับ
อันราคาถือแพงก็ขึ้นอยู่กับการเดินทางนํแล้วก็ ตัวนี้ผมเฮ็ดโค้งเองนะครับเฮ็ดโค้งแบบว่าไทบ้านไทบ้านเนาะ <laughs> สร้างสองเพิ่นบอกว่าเอาพอใส่ได้เพราะว่าถ้าเฮามีโอกาสสิได้เปลี่ยนแปลงหรือว่าสิได้ขยับขยายนะครับ อาจสิ บ่ใส่แค่4แผงนะต่อไปอาจสิเป็น6แผง8แผงต่อไปก็บ่เนี่ยนะครับ หม่องนี้เป็น เนื้อที่2งานนะครับ ว่าสิเฮ็ดเป็นฟาร์มหม่องเก็บเฟืองแล้วก็เป็นแหล่ง เฮ็ดเป็นโรงปุ๋ยนำเนาะ ก็สิเอาน้ำส่วนนี้นะครับ เติมไปยัง สวนป่าเงินล้านเฮาแล้วก็ยังบ่พอยังสิได้เอาไปเติมอยู่ใน ไร่นาที่ตะเฮาสิเลี้ยงปลาในนาเขานำนะครับ ตอนนี้ สร้างเพิ่นกำลัง ใส่แผงอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับ ก็คงสิได้เห็นนะ ว่าน้ำมันสิแห้งสิคอยเนาะ แต่ว่าน้ำแห้งน้ำคอยก็ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างทั้งตัว บ่อบาดาลเองนะครับ ที่ถ้าเฮาขุดเจาะ ว่าได้แหล่งน้ำที่ เหมาะสมกับ ปั๊มบ่อนะตัวนี้ก็สามารถโทรปรึกษาได้นะครับ โทรปรึกษาสร้างเพิ่นได้เนาะหรือว่าเข้าไปมี Facebook อยู่บ่
มีอยู่ครับ
สร้าง Facebook
โซล่าเซลล์สองสะอิงทองเลยครับ
โซล่าเซลล์2สะอิ่งทองนะเข้าไปเบิ่งนะครับก็จะ
สะอิงทอง แม่นครับผม ตัวซัมเมอร์เท่ารับประกัน2
มี
ปีเลยครับตัวนี้
ครับเห็นว่าซัมเมอร์เพิ่นสิมีการรับประกัน 2 ปีบ่ว่าแต่
รับประกันยาวๆเลยครับ
ปั๊มซัมเมอร์หรือว่าสิเอาเป็นแบบไดโบนะหรือว่ามีหลากหลายนะครับมีทั้ง
มีหลากหลายใช่ครับ
แบบ
หอยโข่ง
หอยโข่งก็มีพนะนะครับ ในราคาที่พูดคุยกันได้แล้วก็มี การ service นะบริการหลังการขายเพิ่นนะเพิ่นสุดยอดแฮงในทีมงานเนี่ย นะ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามนำเนี่ยเดี๋ยวอีกเดี๋ยวถ้าเบิ่ง เวอร์ชัน2นะครับ เพราะว่าผมสิบ่ได้ถ่ายหลายเนาะเอาจัก4-5 นาที เอาพ่อหอมปากหอมคอนะ เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปนะครับว่า แห้งของน้ำสิออกมา มากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะ เจอกัน คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ